สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK Breaker Gamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูว่าแฟชั่นที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ชิ้นไหนค่อนข้างที่จะเหมาะกับการเอามาใช้งานในตอนที่เราทำการเปลี่ยนไปเป็นอาชีพ Scholar กันบ้าง ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ เราก็มาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ อยากเติมเกม Ragnarok ต้องร้าน จูบิโกช็อป ไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนก็เติมได้หมด เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่หาย ไม่คามุย เพราะว่าจดทะเบียนเป็นบริษัทไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทักเลยดิ Facebook Fanpage จูบิโกช็อป หรือว่า Official Line Ad แอท จูบิโก นะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาในช่วงเดือนกันยายน ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่อาชีพ Scholar จะเข้ามา ดังนั้นนะครับแฟชั่นที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยก็จะเป็นแฟชั่นที่มีอยู่ในปัจจุบัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากมีแฟชั่นชิ้นอื่นๆที่อัปเดตเพิ่มเข้ามาในอนาคต และมีออปชันที่น่าสนใจกว่า คนดูเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกปรับใช้ตามความเหมาะสมกันได้เลยเอาละครับถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราก็มาเริ่มต้นกันที่แฟชั่นส่วนแรก นั่นก็คือส่วนหัวกันก่อนเลยครับ โดยสำหรับหมวกที่น่าใช้งานเป็นอันดับสามนะครับ นั่นก็คือหมวกที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลย นั่นก็คือ Kitsune Earring นั่นเอง โดยหมวกชิ้นนี้นะครับมีออปชันหลายอย่างที่ Scholar ต้องการครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า Int นะครับที่จะมาช่วยเพิ่มทั้งในส่วนของ เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ Mana ช่วยเพิ่มค่า เอ็ม เอ ที เค นะครับเป็นจำนวน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญเลยนะครับก็คือช่วยลด Global Cooldown ได้สูงถึง สามเปอร์เซ็นต์ หากเราทำการตีบวกไปได้จนถึงระดับ สิบ ครับต่อมาครับสำหรับหมวกที่น่าใช้งานเป็นอันดับที่สอง ผมยกให้ Golden Feather Headwear โดยสำหรับออปชันหลักๆที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือในส่วนของการเพิ่มค่า Int การลด Global Cooldown นะครับที่เท่ากันกับหมวกคิสึเนะเลย แต่ที่น่าสนใจกว่าเนี่ยก็คือมีความสามารถในการเพิ่ม M Damage ที่สูงถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งนะครับก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับผู้เล่นด้วยกันเนี่ยได้สูงถึง สามเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ทีนี้นะครับเรามาดูหมวกที่น่าใช้งานเป็นอันดับหนึ่งกันบ้างโดยผมนะครับก็จะยกให้เหมียวฮูดครับ หมวกใบนี้เนี่ยมีออปชันค่อนข้างคล้ายคลึงกับ Golden Feather อยู่พอสมควรนะครับ แต่สิ่งที่เด่นกว่านั่นก็คือในเรื่องของการสร้างความเสียหายที่รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น และลดความเสียหายที่ได้รับลงจากมอนสเตอร์รวมไปถึงพวกบอสประเภท Demi-Human อีกด้วย ซึ่งนั่นนะครับก็เท่ากับว่านอกเหนือจากเรื่องเอาไปใช้สู้กับผู้เล่นด้วยกันแล้วกับมอนสเตอร์หรือว่าบอสประเภท Demi-Human เนี่ยเราก็ยังสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น สุดท้ายเลยนะครับกับความสามารถในการเพิ่ม base status อย่างละ ห้า หน่วย ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่น่าสนใจไม่น้อยครับ ทีนี้นะครับมีหมวกอีกหนึ่งใบที่ผม recommend นะครับแต่ว่าจะไม่ได้นำมาจัดอันดับด้วย นั่นก็คือ Rabbit Ear Hat นั่นเอง โดยสำหรับหมวกใบนี้นะครับเป็นหมวกที่มีความสามารถในการเพิ่มค่า เอ็ม เอ ที เค เนี่ยได้สูงที่สุดในบรรดาหมวกทั้งหมดที่มีอยู่ในตอนนี้แล้วล่ะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายกับ monster ประเภท Demi Human ได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งนะครับสำหรับใครที่ตั้งใจอยากเล่น Scholar สาย Auto Spell เนี่ยหมวกใบนี้ยังมีความสามารถในการเพิ่ม เอ เอส พี ดี หรือว่าความเร็วในการโจมตีมาให้อีกด้วยเป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะเทียบเท่ากับหมวกที่เน้นเพิ่มความเร็วในการโจมตีเลย แต่ก็ถือว่าเป็นหมวกที่มีลักษณะการใช้งานที่ค่อนข้างครอบคลุมครับ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนหน้ากันบ้าง โดยสำหรับส่วนหน้าที่น่าใช้งานเป็นอันดับ สาม นะครับ ผมยกให้ Rainbow Goggle ครับ โดยสำหรับส่วนหน้าชิ้นนี้ที่น่าสนใจเลยเนี่ยก็จะมีช่วยเพิ่ม all attribute อย่างละหนึ่งนะครับ ซึ่งนั่นก็จะทำให้เราได้ค่า int dex แล้วก็ luck นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆต่อ Scholar ต่อมานะครับก็คือความสามารถในการลด global cooldown ครับที่ สองเปอร์เซ็นต์ และก็ยังสามารถสร้างความเสียหายให้กับ monster ประเภท Demi Human ได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เป็นจำนวน สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ทั้งนี้นะครับหากใครที่ไม่ได้อยากได้ในส่วนของ global cooldown และอยากจะเพิ่มในส่วนของ เอส พี หรือว่า mana เพราะว่าอาจจะเลือกเล่นเป็นสาย Void Bolt หรือว่าสาย Wicked Mind นะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาใส่เป็นบล็อก Hard Face ได้นะครับ โดยสำหรับหน้าชิ้นนี้นะครับก็จะบวกในส่วนของค่า int เป็นจำนวน ห้า หน่วย ซึ่งนั่นนะครับก็ทำให้เราเนี่ยมี เอส พี เพิ่มขึ้นมามากกว่าตอนที่ใส่ Rainbow Goggle อย่างแน่นอน อีกทั้งนะครับในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับ monster ประเภท Demi Human เนี่ยก็ยังเยอะกว่าอีกด้วย ดังนั้นนะครับผมจึงจัดให้บล็อก Hard Face เนี่ยอยู่ในระดับการใช้งานที่น่าใช้เป็นอันดับ สาม เหมือนกันกับ Rainbow Goggle อยู่ที่ว่าผู้เล่นเนี่ยจะให้ความสำคัญกับออปชันไหนมากกว่ากันครับ ต่อมาก็คืออันดับ สอง ครับ ผมยกให้ Black Wing Monocle โดยสำหรับแฟชั่นชิ้นนี้นะครับจะมีออปชันคล้ายๆกับ Block Hard Face ครับ เพียงแต่ว่าจะลด Int ลงมาเหลือ สาม หน่วย แต่ก็จะเพิ่มค่า Dex ขึ้นมาให้ด้วยนะครับ เป็นจำนวน สาม หน่วยด้วยกัน นอกจากนี้นะครับยังมีความสามารถในเรื่องของการเพิ่ม skill damage ให้อีกนะครับเป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ ทำให้ Scholar สายที่เน้นใช้ธาตุดินน้ำลมไฟโจมตี อย่างเช่นสาย Triple Bolt นะครับสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่สายที่ไม่ได้ใช้ธาตุโจมตี อย่างเช่น Void Bolt Wicked Mind หรือว่าสาย Psychic Wave เนี่ยก็จะไม่ได้รับประโยชน์จากส่วนของตรงนี้ ดังนั้นนะครับจึงต้องย้ายไปใช้แฟชั่นที่ผมเนี่ยมองว่าน่าใช้งานเป็นอันดับหนึ่ง นั่นก็คือ Gold Curve Mask นั่นเอง โดยสำหรับออปชันก็จะคล้ายๆกันกับ Blackwing เลยครับ แต่ว่าในส่วนของการสร้างความเสียหายให้กับมอนสเตอร์ประเภท Demi Human เนี่ยจะรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น จากเดิมที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ในเรื่องของการเอาไปใช้สู้กับผู้เล่นด้วยกัน รวมไปถึงการโจมตีมอนสเตอร์แล้วก็บอสประเภท Demi Human เนี่ยก็จะรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งนะครับ Scholar ทุกสายเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ ก็จะไม่เหมือนกับตัว Blackwing นะครับที่จะค่อนข้างเหมาะกับ Scholar ที่เน้นใช้สกิลธาตุในการโจมตี ทีนี้นะครับเรามาดูส่วนด้านอื่นที่มีลักษณะการใช้งานที่ค่อนข้างเฉพาะทางแต่ว่าน่าสนใจกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกับชิ้นแรกนะครับ นั่นก็คือ Gift of Luna เป็นแฟชั่นส่วนหน้าที่มีความสามารถในเรื่องของการเพิ่มความเร็วในการโจมตี ก็จะเหมาะกับ Scholar สาย Auto Spell ส่วนใครนะครับที่กำลังมองหาแฟชั่นส่วนหน้าที่มีลักษณะการใช้งานเป็นวงกว้างนะครับ สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ในทุกที่ทุกโหมด ก็แนะนำเป็น Plum Goggle ครับ มาถึงแฟชั่นส่วนปากครับ โดยอันดับ สาม ที่น่าใช้งานเนี่ยผมยกให้พีทไปครับ เป็นแฟชั่นที่มีความสามารถในการบวกค่า Int แล้วก็ Dex นะครับอย่างละ สาม หน่วย ช่วยเพิ่ม M Damage สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่สำคัญเลยหากเราทำการตีบวก สิบ ไปได้ ก็จะได้รับ M Damage มาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ซึ่งหากเราหยิบเอาพีทไปนี้ไปใช้งานนะครับ ก็จะมี Damage ที่เพิ่มขึ้นมาในระดับหนึ่ง ส่วนแฟชั่นที่น่าใช้งานอันดับที่สองนะครับก็คือ Feather of Nostalgia โดยสำหรับแฟชั่นชิ้นนี้นะครับมีความน่าสนใจตรงที่จะช่วยลด global cooldown นะครับลงได้เป็นจำนวน สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน อีกทั้งนะครับก็ยังทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะเวทได้อีกด้วยเป็นจำนวน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพียงแค่ สอง ออปชันแค่นี้นะครับก็เพียงพอสำหรับ Scholar แล้วละครับ แล้วก็มาถึงแฟชั่นที่น่าใช้งานเป็นอันดับหนึ่งนะครับสำหรับส่วนปากผมยกให้เมียวเมียวไปครับ โดยสำหรับแฟชั่นชิ้นนี้นะครับก็จะมีความสามารถในการเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค นะครับเป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งนะครับก็ยังจะช่วยลด Variable Cast Time สองเปอร์เซ็นต์ และหากทำการตีบวก สิบ ได้นะครับก็จะสามารถสร้างความเสียหายให้กับมอนสเตอร์ขนาดกลางเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกเป็นจำนวน สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน สุดท้ายเลยนะครับหากเราทำการตีบวกไปที่ระดับ สิบห้า ได้ ก็จะได้ในส่วนของการลด Global Cooldown มาอีกเป็นจำนวน สามเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นได้ว่าแฟชั่นชิ้นนี้เนี่ยมีออปชันที่จำเป็นสำหรับ Scholar เนี่ยครบเลย ติดอยู่อย่างเดียวนะครับ ถ้าเราทำการตีบวก สิบห้า ไม่ได้เนี่ย ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่า Feather of Nostalgia เนี่ยดูจะมีภาษีที่ดีกว่านิดหน่อยครับ ส่วนอีกหนึ่งแฟชั่นที่ผมแนะนำแต่ว่าไม่ได้หยิบมาจัดอันดับนะครับ นั่นก็คือ Star Sparkler นั่นเอง โดยสำหรับแฟชั่นชิ้นนี้นะครับก็จะค่อนข้างเหมาะสำหรับใครที่จะเน้น พี วี พี เป็นหลักเลย เพราะแฟชั่นชิ้นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหนักไปที่เรื่องนั้นครับ โดยสำหรับออปชันนะครับนอกจากจะมีความสามารถในเรื่องของการลด global cooldown มาให้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ยังโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับมอนสเตอร์ประเภท Demi Human แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับจากมอนสเตอร์ประเภท Demi Human ลงอีกด้วย ซึ่งหากเรานะครับทำการตีบวกขึ้นไปอีกสักหน่อยเนี่ยก็จะได้รับความสามารถตรงนี้เนี่ยเพิ่มเติมอีกด้วยครับ มาถึงอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญครับ นั่นก็คือแฟชั่นส่วนหลังนั่นเอง โดยสำหรับแฟชั่นที่น่าใช้เป็นอันดับ สาม นะครับ ผมยกให้ Space Kitty ครับ โดยสำหรับออปชันนะครับ ก็จะมีความสามารถในการเพิ่ม M Damage นะครับ เป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ All Attribute นะครับ อย่างละ หนึ่ง และหากเราทำการตีบวก สิบ ได้นะครับ ก็จะได้มานาอีก สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากใครนะครับ ตั้งใจอยากจะเล่น Scholar สาย Void Bolt หรือสาย Wicked Mind ที่ต้องมีค่ามานาเยอะๆนะครับ ก็สามารถที่จะหยิบเอาแฟชั่นชิ้นนี้ไปใช้งานได้เลย ส่วนแฟชั่นที่น่าใช้งานเป็นอันดับที่สองนะครับผมยกให้ Sunny Doll ครับแฟชั่นชิ้นนี้เนี่ยมีความสามารถในการบวก เอ็ม เอ ที เค นะครับเป็นจำนวน ยี่สิบห้า หน่วย สามารถทำให้เราเนี่ยสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะเวทเนี่ยได้เพิ่มมายิ่งขึ้นเป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ ช่วยลด global cooldown นะครับเป็นจำนวน สามเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่อีก สองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือเป็นแฟชั่นส่วนหลังอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่น่าใช้งาน ส่วนอันดับหนึ่งนะครับผมยกให้ Fog Mask ครับ โดยสาเหตุหลักๆที่ผมต้องยกให้เลยเนี่ยอย่างแรกนั่นก็คือความสามารถในการเพิ่มค่า luck มาให้ที่ ห้า หน่วยครับ อย่างที่หลายๆคนรู้กันดีครับว่าค่านี้เนี่ยจะบวก เอ็ม เอ ที เค เยอะเป็นอันดับสองรองจากค่า Int ต่อมานะครับก็คือช่วยเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค เป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะครับเมื่อใช้สกิลโจมตีนะครับยังการันตีว่าจะเกิด buff ที่จะช่วยลด global cooldown แล้วก็ค่า Fix Cast Time นะครับเป็นจำนวนอย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลา ห้า วินาที ซึ่งถึงแม้ว่า buff นี้นะครับจะมี cooldown อยู่ที่ เจ็ด วินาทีนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วนะครับก็ยังคงสามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีอยู่ ทีนี้นะครับเรามาดูแฟชั่นชิ้นอื่นๆที่น่าสนใจเพิ่มเติมอีกบ้าง โดยสำหรับใครนะครับที่ต้องการค่า Ignore เอ็ม เดฟ เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย Scholar ก็จะมีความสามารถในเรื่องของการ Ignore เอ็ม เดฟ เนี่ยไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ Gravity Gift เนี่ยก็เลยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ครับ เพราะเป็นแฟชั่นส่วนหลังที่มีความสามารถในการเพิ่ม Ignore เอ็ม เดฟ เนี่ยได้เยอะที่สุดในตอนนี้แล้วอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน อีกทั้งนะครับหากใครที่ได้เฟืองแดง Cobalt Boost Protocol หรือว่าเลือกที่จะเล่น Triple Bolt ธาตุน้ำเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถที่จะหยิบเอา Watermelon Water Gun มาใช้งานได้ เพราะแฟชั่นชิ้นนี้นะครับมีความสามารถในการเพิ่ม damage ธาตุน้ำให้สูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยเพิ่ม Ignore เอ็ม เดฟ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่สำคัญเลยก็คือช่วยเพิ่มค่า Max เอช พี หรือว่า Mana ให้อีกด้วยนะครับเป็นจำนวน สามเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่ามีทุกส่วนที่ Scholar ต้องการ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยก็จะต้องเน้นเล่นแต่ในส่วนของธาตุน้ำเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือในส่วนของชุดนั่นเอง โดยสำหรับชุดแฟชั่นที่น่าใช้งานเป็นอันดับสามนะครับ ผมยกให้ Rim of Violet ครับ แฟชั่นชิ้นนี้เนี่ยมีความน่าสนใจตรงที่ช่วยเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค นะครับเป็นจำนวน สาม หน่วย สร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะเวทได้นะครับเป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ ช่วยเพิ่ม All Attribute เป็นจำนวน สอง หน่วย และเมื่อทำการโจมตีนะครับก็ยังมีโอกาสอีก สามเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะทำให้สามารถสร้างความเสียหายในครั้งถัดไปเนี่ยได้แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโดยภาพรวมแล้วนะครับชุดนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มี status ที่เด่นไปทางด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษนะครับแต่ข้อดีก็คือสามารถที่จะใส่ไปใช้งานได้ในทุกที่ทุกโหมดนั่นเองครับต่อมาครับเรามาดูแฟชั่นส่วนชุดที่น่าใช้งานเป็นอันดับที่สองนะครับผมยกให้ Supreme เหมียวครับชุดนี้เนี่ยมีความสามารถในการบวก เอ็ม เอ ที เค ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะเวทได้ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญเลยนะครับก็คือช่วยเพิ่มค่า Max เอช พี หรือว่า Mana เป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนนี้นะครับก็จะค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับสายที่จะต้องมีมานาเยอะๆ อย่างเช่นสาย Void Bolt หรือว่าสาย Wicked Mind นั่นเอง นอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมี buff พิเศษที่จะช่วยลดค่า Global Cooldown นะครับลงได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะเวทนะครับเพิ่มได้อีกเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลา เจ็ด วินาที ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับ Scholar ครับ ส่วนชุดที่ส่วนตัวผมเนี่ยยกให้เป็นอันดับหนึ่งนะครับที่น่าใช้งานมากๆเมื่อทำการเปลี่ยนเป็น Scholar นะครับแน่นอนแหละครับว่าก็จะต้องเป็นชุด Black Swan อย่างแน่นอนครับโดยสำหรับชุดนี้นะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่ามี status หรือว่า option นะครับค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับ Supreme เหมียวอยู่พอสมควร แต่ก็จะมีส่วนที่แตกต่างกันอยู่บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดค่า Fix Cast Time ลงนะครับเป็นจำนวน สามเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ผมยกให้ชุดนี้นะครับน่าใช้งานเป็นอันดับหนึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่ามี buff นะครับที่จะทำให้สามารถสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะเวทได้นะครับเป็นจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆนะครับและอย่างที่บอกไปครับว่า Scholar เองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสามารถในเรื่องของตรงนี้น้อยนะครับหากมีชุดนี้เนี่ยเข้ามาช่วยเสริมผมบอกเลยครับว่า damage เนี่ยก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ทีนี้นะครับเรามาดูชุดอื่นๆที่น่าใช้งานเพิ่มเติมกันบ้าง เริ่มต้นกันที่ชุด Charm of Spider นะครับชุดนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่วางแผนอยากจะเล่น Scholar และอยากมีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะเพิ่มเติม แต่ว่าไม่สามารถเป็นเจ้าของชุด Black Swan ได้แล้วนะครับก็สามารถที่จะหยิบชุดนี้เนี่ยไปใช้งานแทนได้ เพราะชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่มีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะได้เยอะที่สุดในบรรดาชุดกาชาทั้งหมดแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะเทียบเท่ากับชุด Black Swan ก็ตามที ส่วนอีกหนึ่งชุดนะครับที่น่าใช้งานไม่แพ้กันนั่นก็คือ Marine Uniform นั่นเองครับโดยสำหรับชุดนี้นะครับบางคนเนี่ยอาจจะเห็นประโยชน์แค่ในส่วนของการเอาไปใช้ใน Time Space นะครับแต่ผมบอกเลยว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยชุดนี้จะมีบทบาทได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ map Komodo เนี่ยถูกอัปเดตเพิ่มเข้ามาแล้ว และเราก็จะต้องไปทำการล่าบอสที่มีชื่อว่า Mutant Dragon ซึ่งเป็นบอสเผ่ามังกรธาตุไฟ แล้วก็เป็นบอสที่ drop ประดับเวทเนี่ยเยอะที่สุดในบรรดาบอสทั้งหมดในเกมนี้แล้วก็ว่าได้ ดังนั้นนะครับ Scholar เนี่ยก็จะต้องไปทำการล่าบอสตัวนั้นด้วย ซึ่งจุดเด่นของชุดนี้นะครับนอกเหนือจากการสร้างความเสียหายให้กับ monster เผ่ามังกรได้รุนแรงขึ้นแล้ว ก็ยังเพิ่ม damage ธาตุน้ำ แล้วก็มีโอกาสที่จะ auto cast Water Ball ออกมาทำการโจมตีได้อีกด้วย ซึ่งหากใครนะครับหยิบเอาชุดนี้ไปใช้งานควบคู่กับ Watermelon Water Gun ผมบอกเลยครับว่าตัวละครของเราเนี่ยก็จะกลายเป็น Scholar ที่มีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายธาตุน้ำได้อย่างรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของชุดกาชาแฟชั่นนะครับที่ส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเหมาะกับการเอาไปใช้งานเมื่อเรานะครับทำการเปลี่ยนไปเป็น Scholar แล้วนั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสวัสดีครับผม Mark Breaker Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ